สวัสดีครับ วันนี้กับข้าวเยอะแยะครับพี่พิเศษครับผม อาอาหารมีหลายอย่างครับพี่กินก็หลายคนไม่เหงาครับผมทางนู้นเป็นผมอยู่กับเขากินอร่อยมากครับผม สวัสดีครับ อันนี้แกงโถนะครับ อันนี้กะหล่ำผัดน้ำปลาครับผม อันนี้ตุ่ม
กะลูกหมูอ่อน
กะหล่ำหมูซี่โครงเก๋ครับผมตุ่มอันนี้ตุ่มเสียบนะครับซี่โครงเก๋ทอดครับผม โอ้โหหลายอย่างพี่
คะน้าผัด
คะน้าผัดน้ำมันหอยครับพี่โอ้สุดยอดแล้วนะครับ มีใครอยากกินก็สั่งกินได้ครับผม ร้านเรามีของเยอะแยะมีโปรโมชั่นครับพี่ สุดยอดครับผม ร้านเราลูกค้าเยอะอันนี้ของกินพนักงานครับผม อันนี้ของกินพนักงานกินดีอยู่ดีมาก รับตามากครับพี่
ใช่ใช่ใช่
นอนดีมากครับผม มาครับพี่มาทานด้วยกันนะครับ ทานด้วยกันครับผม อาก่อนเข้ามาถึงผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมเลยนะครับ วันนี้ผมมานี่น้ำขอนำเสนอครับผมกะหล่ำน้ำปลาเค็มมาก ไม่ไม่เค็มมากครับพี่ จืดมากไม่จืดมากครับพี่ พอดีเลยครับผม
เปิดใครกินเหรอมัน
สุดยอดแล้วนะครับ พอดีเลยครับผม มาครับพี่มาทานด้วยกันนะครับ วันนี้มีหลายอย่างคนกินมีหลายคนครับ
กินก่อนได้
มาครับพี่ มาครับผม อ่าสวัสดีครับมาครับผมทานด้วยกันครับพี่ต้มแซ่บมา หน้าตาสวยงามพระรามเก้าด้วยพี่โอ้สีงามกลิ่นดีมากรสชาติดีมากครับผม
เรื่องเนาะ
ไหนก็ได้ ลูกค้าภาษามังเตอร์คือ
คนทำน้ำทำเพื่อ
อืม มาครับ สุดยอดครับผม
มีใครเพื่อนนั่นแหละ
อืม อืม
มันจะชั่วกันเลยนะ หาหนัง ก็ก็ได้ก็กินก็คือ ก็บอกคือไม่ก็ก็กินก็กินก็กิน
จบเลย
น้ำพักอะไร
อ๋อ
กินน้ำพักอ่ะ
อืม ตาใช่ป่ะ อ๋อหมาเขา
มาครับมาครับกินข้าวด้วยกันทานด้วยกันครับผม บางคนชอบขมๆนะครับเนี่ยใส่ลีไปเลยครับพี่ ดีทำดี
คือขึ้นไหวอะไรว่าดี ตัวของนายตัว ต้องคุณก็ต้องคนว่า
ทำเมืองไม่เอาเอาไปหลัง
ขายไม่ได้ให้
นี่เดี๋ยวไม่รู้
ให้เขามือมาสวยมั้ง
สั่งไปเหรอ
ไปทำแล้ว
เป็นของมาก็
เอามาเผื่อผมด้วยพี่
โอ้โห
อืม ต้องมันคันมันไม่ใช่เนาะ รับใจเขารู้เนาะ
อืม ต้องไปต้องไปด้วย
มันขายเขาตั้งไหนตรงไหนมันจริงมันไม่รู้
กาของตั้งใดก็
ก็ขายตรงไหนอยู่มั่วของเนี้ย มึงน้อย
แต่เนี้ยเนี่ยพาแบบปันเครื่องมือนั่น ก็ห้องเกิดชอบเป็นเครื่องมือ
อืม
ไปตีห่างตัวของมัน
อืม
นะ
ลองกินน้ำพักนี่
อ๋อ
นี่พักไปพักไม่เอา
กับข้าวอร่อยมากข้าวมุดสองจานใหญ่แล้ว
โอเคครับ ขอบขอบคุณมากมากนะครับ
พอไหม เอาใส่นี่แน่
เปิดนี่
เดี๋ยวผมจะมาเก็บเยอะจ้ะ
อืม ก็มาโค้งละ มันทำจริงแล้วนะ
เออเรื่องเก่า อืม ซึ่งมันไหนกันแบบไหนอยู่แล้ว
ต้องฝืนนะ
อ่าเราสุดยอดแล้วครับผมอร่อยจริง
มันตาว่ากันไม่ละมัน
ๆอ่าอร่อยพี่ รสจัดดีมากรสจัดดีมากครับผม
เอาเดี๋ยวเข้ายัง เอาพี่พี่
เอาเผ็ดมากครับพี่
โอ้มือเต้เขาว่าอะไร
สุดยอดแล้วนะครับมีใครอยากทานด้วยนะครับ
เอาว่าเอามือว่าต่างเอามาเป็นว่าบางแล้วเขาก็ป้อเลยนะ
โอ้อาหารมีหลายอย่างครับผม
อะไรนี่ก็เป็นพักนะ
ก็ด้วย
ต้มแซ่บนี่พี่แซ่บมากหมดเกงแล้วนะครับ
เงินเหรอ พักเลย
เอาผักหง
ถ้าอย่างในพี่มัก
กินอะไรแบบที่ตันหนึ่งเนาะ
ถ้าอย่างในพี่มักเขามักเขาเห็นนะคนไทยด้วยนะ
อันนั้นก็หลุนตา
ถ้าอย่างในชอบกินข้าวมากด้วยนะ
ถ้าเราไม่กินข้าวเยอะเลยไม่มีแรงต่อสู้ทำงานนะครับ ร่างกายไม่แข็งแรงแล้วนะครับถ้าเราไม่กินข้าวเยอะนะครับกินผักเยอะกินผักเยอะข้าวเยอะ ร่างกายแข็งแรงนะครับ
เวลากินข้าวนมอย่างเดียวไม่มีแฮไม่มีแรง
อ่า
มาเขาดีนะ
เราเป็นคนทำงานไงเราไม่ใช่เป็นคนตากแอร์ครับผม
ก็ใครอินก็ได้เอาเนี่ยแหละ
เดี๋ยวเลย
เอาฮะ
อืม
เอาคุณตัว เอาง่ายไปจ้ะ
สวัสดีครับทุกคนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่มาเจออีกครับผม อ่าตอนนี้ผมเอาให้สภาพ อ่าผักแล้วเป็นยังไงครับหมดหมดทุกอย่างครับพี่ ไม่อร่อยไม่ซื้อแล้วครับผม ไม่อร่อยไม่ซื้อแล้วนะครับทำกินก็อร่อยครับผมทำขายก็รวยนะครับครับผมโอ้โหรสชาตินี่ดีมากเลยพี่ร้านเราไม่ ไม่ไม่ไม่อย่างนี้ครับผมร้านอื่นไม่อย่างนี้ครับผมร้านเรานี่สุดยอดทุกอย่างครับ อาหารนี่พี่อร่อยทุกอย่างครับผมนี่น้ำว่าโอ้โห ใครได้กินติดใจมากครับใครได้กินติดใจมาก
ไปไปมากเลยเนาะ
ใครมาแล้วมาอีกนะครับ มาไม่ได้ทานอาหารไม่ใช่ว่ามาถึงร้านนะครับครับผมอ่ามาเราต้องสั่งกินอาหารครับพี่ครับผมทีนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากมากครับผม